เรียนแกรมม่ากับขิมวันนี้นะคะ จะพามาสรุป trick การใช้งาน relative clause นะคะ ซึ่งมันประกอบไปด้วย relative pronoun เหล่านี้ว่ามันใช้งานยังไง มี trick ในการตอบยังไงให้รวดเร็ว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรียนจบแล้วขิมมี quiz ทดสอบให้ทุกคนด้วยนะคะ มาลองดูกันค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพวกเนี้ยไอ้เจ้า who whom which whose เนี่ยมันคืออะไร มันคือสิ่งที่เรียกว่า relative pronoun ซึ่งเราไม่ต้องไปจำนะ แต่เขาเนี่ยจะเอามาใช้ในการอธิบายคำนามให้มันละเอียดมากขึ้น ตัวอย่างเช่น สมมติขิมบอกว่าเมื่อกี้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมาเนาะ ผู้หญิงคนไหนล่ะ ไอ้ relative clause เนี่ยจะมาช่วยอธิบายว่า อ๋อ ผู้หญิงคนที่อยู่ข้างบ้านเรา ผู้หญิงคนที่ขายกาแฟอยู่หน้าปากซอย ผู้หญิงคนที่เราเจอเมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัล ซึ่งไอ้เจ้าประโยคพวกเนี้ยนะ มันจะไปอธิบายพวกคำนามนั่นเองว่า อ๋อ หมายถึงคนไหนสิ่งไหนอันไหนชิ้นไหนนะคะ เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งไอ้ relative pronoun เหล่านี้นะคะ เราสามารถแปลคร่าวๆได้ว่าที่ซึ่งอันนั่นเองนะคะ โอเค ลองมาดูตัวอย่างแต่ละข้อกัน ข้อที่ หนึ่ง The man who lives next door is a doctor ผู้ชายคนไหนอ่ะ คนที่นะ คนที่อาศัยอยู่ข้างบ้านเราเนี่ยนะ เป็นคุณหมอนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นการใช้ relative pronoun who นะ ซึ่งเป็นการบรรยายคน และทุกคนจำไว้เลยขิมอาจจะไม่ได้อธิบายลงรายละเอียดว่าที่มามันมายังไงนะ แต่เอาเป็น trick ไปเลยนะคะ ถ้าเราเห็น who นะคะ เราจะใช้คำกริยาตามมาเลย เพราะนั้น trick ที่ หนึ่งจำไว้เลยนะคะ who ตามด้วย verb ได้เลยค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ the artist ศิลปินนะคะ whom she admires most นะคะ คนที่เธอเนี่ยยกย่องชื่นชมมากที่สุดนะ is coming to the gallery กำลังมาที่ gallery นั่นเองนะคะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นคำว่า whom นะ whom เป็น relative pronoun ที่ใช้กับคนเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ทุกคนถ้าเราเห็นคำว่า whom นะ ให้รู้ไว้เลยว่าเขาจะตามด้วย subject กับ verb ค่ะ เป็นประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนได้ trick ที่ สอง แล้วนะ whom ตามด้วย subject กับ verb ค่ะ trick ต่อมาค่ะ This is the company which sells eco-friendly products นะ นี่คือบริษัทนะ บริษัททำไม บริษัทที่ซึ่งขายผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ eco friendly นะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้นะคำว่า which เนี่ยเราไม่ได้ขยายคนแล้วนะ แต่เราไปขยายอะไรที่ไม่ใช่คน อย่างตรงนี้ก็คือเป็นบริษัทนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนจำไว้เลยค่ะ ถ้าเราเห็น which นะ ใช้ขยายอะไรที่ไม่ใช่คน และสามารถตามด้วย verb ได้เลยนะคะ เนี่ยอย่างคำว่า sales ตรงนี้ โอเคนะ ได้ สาม อันแล้วนะคะ เห็น relative pronoun เหล่านี้นะ who ตามด้วย verb whom ตามด้วย subject กับ verb นะคะ which ใช้กับสิ่งของตามด้วย verb ได้เลยเนาะ มาดูประโยคที่ สี่ ค่ะ She wore the dress เธอเนี่ยใส่ dress นะ dress ตัวไหนล่ะ which she bought in Paris ที่เธอซื้อมาจากปารีสนั่นเองนะคะ ตรงนี้ which ก็ใช้กับอะไรที่ไม่ใช่คนอีกแล้วเนาะ เป็นสิ่งของนั่นก็คือ dress นั่นเองนะ ซึ่ง which ตรงนี้ตามด้วยอะไรทุกคน มันตามด้วย subject กับ verb ค่ะ มันตามได้ด้วย subject กับ verb เนาะ เพราะฉะนั้นเรารู้กฎอีกข้อแล้วว่า which สามารถใช้กับ subject กับ verb ได้นะ ทีนี้ทุกคนในข้อสอบเวลาที่เราเห็น which นะ ทุกคนก็ระวังให้ดีนะคะว่ามันควรจะตามด้วย verb หรือว่า subject กับ verb นะคะ ลองดูดีๆ ถ้าเราใช้ which ตามด้วย verb เลยแสดงว่า which เนี่ยนะ มันเป็นประธานของประโยคถัดไปนะคะ เป็นประธานของประโยคถัดไป ซึ่งต้องดูว่า which แทนคำว่าอะไรคะ which ตรงนี้แทนคำว่า Company นะ company นะ company company sells eco friendly product ได้ไหม ได้นะ เราถือว่า which เนี่ยเป็นประธานของประโยคนี้ได้นะคะ แต่ which ในประโยคที่ สี่ เนี่ย เราถือว่า which เนี่ยเป็นกรรมของประโยคย่อยค่ะนะ เป็นกรรมของประโยคย่อยนะ which ตรงนี้แทนคำว่า dress ใช่ไหมนะ dress ตรงนี้นะคะ ประธานคืออะไร คือ she เนี่ย she bought อะไร เธอซื้ออะไร เธอซื้อ dress นั่นเอง เพราะฉะนั้น which ตรงนี้ถือว่าเป็นกรรมของประโยค นั้นทุกคนลองดูดีๆว่าไอ้ which ที่เรากำลังดูในข้อสอบมันแทนอะไร ถ้ามันทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเราตามด้วย verb ได้เลย แต่ถ้ามันทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ต้องตามด้วย subject บวก verb นะ โอเค สุดท้ายนะคะ relative pronoun ที่เราจะเจอก็คือคำว่า whose ง่ายมากเลยค่ะ I have a friend ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ whose brother lives in Canada นะคะ ที่พี่ชายของเขาเนี่ยอยู่ที่แคนาดา whose ตรงนี้หลักการง่ายๆเลยคือ whose จะตามด้วยคำนามอ่ะเพราะนั้นเราได้ทริคสุดท้ายแล้วคือ whose ตามด้วยคำนามนะคะอ่ะหัวบังนะคะ ขอเนี่ยหลบนิดนึงนะอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนลองดูนะคะ เราเห็น who ตามด้วย verb whom ตามด้วย subject กับ verb which ตามด้วย verb ได้เลย หรือตามด้วย subject กับ verb ก็ได้ แล้วก็ whose จะตามด้วยคำนามเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะอ่ะถ้าเราเข้าใจทริคเหล่านี้ทั้งหมดแล้วนะ เห็นขอไม่อธิบายที่มานะว่าทำไมมันมาอย่างนี้ไม่งั้นมันคลิปมันจะยาวมากเลยเราเอาไว้เรียนกันอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าเราเห็นแค่ทริคเท่านี้แล้วเราต้องการทำข้อสอบวันนี้เราเห็นอย่างเงี้ยเราตอบได้เลยไหมลองมาดูกันค่ะ อ่ะขิมสรุปเป็นตารางไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมาก็ได้หรือแคปหน้าจอก็ได้นะคะ ง่ายกว่านะคะ โอเค ตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราเจอ relative pronoun ที่มันแทนคนนะ คนจะมีอะไรบ้าง มี whom มี whom แล้วก็มี whose นะคะ ถ้าเป็น who ตามด้วยอะไร ย้ำอีกที ตามด้วย verb นะคะ whom ตามด้วย subject กับ verb whose ตามด้วยคำนามได้เลยนะ แล้วถ้าเจอ which ที่ใช้แทนสิ่งของนะคะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คนนะ จะมีการตามได้ สอง แบบก็คือไม่ตามด้วย verb ก็ตามด้วย subject กับ verb ก็ขึ้นอยู่กับว่า which เป็นอะไรในประโยค ถ้า which เป็นประธานในประโยคนั้นๆนะคะ ก็สามารถใช้กับ verb ได้เลย แต่ถ้า which เขาเป็นกรรมนะนะเขาเป็นกรรมนะ เราต้องตามด้วย subject กับ verb เนาะเพื่อมาทำกระทำสิ่ง มากระทำกรรมนั้นๆนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราลองมาทำข้อสอบแบบเร็วๆกันโดยการใช้ทริคนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ the employee พนักงานนะคะจุด submitted the report late was asked to explain นะคะสมมุติแปลอะไรไม่ออกเลยแต่เห็นคำว่า submitted ซึ่งเป็น verb แปลว่าส่งอะส่งงานส่งรายงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเห็น verb ตรงนี้แล้ว แล้วเรารู้แล้วว่าข้างหน้า the employee เป็นคนเพราะฉะนั้นคนก็เลือกเอาสิจะเอา who จะเอา whom หรือจะเอา whose ใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันติดด้วย verb เลยเพราะนั้นเราตอบอะไรคะ เราตอบ who ได้เลยโดยที่ไม่ต้องหันหลังไปมองอีกต่อไปนะคะ ไปที่ข้อที่ สอง ได้เลยนะคะ The company hire a designer อ่ะบริษัทนะคะได้จ้างดีไซเนอร์ดีไซเนอร์รู้แหละเป็นคนเป็นคนเป็นคนเพราะนั้นเราดูไว้เลยจะเอา who จะเอา whom หรือเอา whose นะคะ ก็ดูซิว่ามันตามด้วยอะไรคะ จุดจุด portfolio นะคะ impress everyone portfolio ตรงนี้เราถือว่าเป็นคำนามนะคะคำนามนั้นเราตอบอะไรคะ ตอบ whose ได้เลยนะคะ ก็จะแปลว่าอะไรอะ company นะ บริษัทนะคะ ได้จ้างดีไซเนอร์ที่ทำไมที่ portfolio ของเขาในโปรไฟล์ของเขาเนี่ยนะคะ มัน impress everyone ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยประทับใจนั่นเองนะ มาข้อที่ สาม ค่ะ the manager คนอีกแล้วอ่ะ who whom whose เก็บไว้เลยนะ จุดจุด we spoke ตรงนี้เห็นอะไรคะ we subject spoke เป็น verb subject กับ verb นั้นเราตอบ whom ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลได้เลยนะ โอเคเพราะนั้นทุกคนนะคะจำตารางนี้แคปตารางนี้ไว้ได้เลยนะ เห็น relative pronoun เหล่านี้เมื่อไหร่นะคะ who whom whose which นะคะ สามารถดูตามโครงสร้างเหล่านี้แล้วก็นำไปตอบได้อย่างรวดเร็วค่ะถ้าเกิดใครสนใจอยากทำแบบฝึกหัดแบบนี้เพิ่มเติมอีกเป็น เก้าร้อยห้าสิบ ข้อนะคะ ได้ฝึกเขียนฝึกแปลด้วย แล้วก็มีวิดีโอประกอบการเรียนให้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คลิป ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ คอร์ส Start with Grammar นะเริ่มปูพื้นฐานใหม่ตั้งแต่ต้นจนสามารถสอบได้เลยค่ะ แถมหนังสือฟรีให้ด้วย สามร้อย กว่าหน้า แล้วก็ดูได้ตลอดชีพนะคะ ใครสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ